เราอยู่อีกแล้วนะกับคลิปที่ สามสิบเก้า แล้วนะจ๊ะ วันนี้วันที่ สามสิบเก้า ที่หยกยังอยู่ที่ฝรั่งเศสปารีสเนาะ ถามว่าวันนี้ทำไมตั้งกล้องแปลกๆนะคะ พอดีว่าหยกถ่ายกล้องหลังนะจ๊ะ แล้วหยกจะโชว์ของดู จะโชว์ของให้ดู วันนี้หยกไปเหมาร้านขายยามา ต้องใช้คำว่าเหมามาเลยดีกว่านะจ๊ะ เหมามาแบบขนาดย่อมๆนะจ๊ะ ใช้ได้ประมาณปีหนึ่งโดยประมาณนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ ก็วันนี้หยกไปร้านขายยามานะ ร้านขายยาร้านนี้ นี่ City Pharma Pharmacy นะจ๊ะ นี่ โอเคป้าร้านนี้นะ ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านที่ขายยาที่สุดที่ที่ถูกที่สุดในฝรั่งเศสเขาบอกกันอย่างนี้นะ เออหยกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันถูกกว่ามากน้อยแค่ไหน แต่เท่าที่หยกเช็คราคามานะจ๊ะ ก็ ถูกกว่าในห้างนะคะ แล้วก็ถูกกว่าร้านขายยาตามหมู่บ้านแล้วกันเนาะ โอเคปะ แล้วก็ ของที่ได้มานะจ๊ะ ส่วนใหญ่เป็นของวิชชี่นะ เห็นไหมมีสามกระปุกนะจ๊ะ อันนี้ของเพื่อน ที่มาทำงานด้วยกันฝากซื้อพอดีว่าเขายังทำงานไม่เสร็จเขาเลยไม่ได้ไปซื้อนะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ยว่ามี Eucerin นะจ๊ะ Eucerin นี้ถูกนะ ถูกกว่าบ้านเรามาก แล้วก็เอ่อ อะไรนะ La Roche-Posay ใช่ปะอ่า La Roche-Posay นี่ก็อยากจะบอกว่าถูกกว่าบ้านเรามากเหมือนกันนะจ๊ะ ราคาแบบเกินครึ่งนะคะ แล้วก็นี่มี Bioderma นะจ๊ะสี่ขวด <laughs> แฮ่ๆก็ประมาณนี้เนาะ ก็อยู่ได้กันเป็นปีๆเลยแล้วกันละ ส่วน ที่จริงอะหยกยังเอามาไม่หมดนะ ของที่อยากได้ยังมีครีมอีกหลายตัวเลยที่ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าของเขาหมด ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังไปเอาใหม่แล้วกันเนาะ ทำไมคลิปมันกระตุกกระตุกอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ